สวัสดีทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันในช่อง Vammy Enews ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะอากาศก็ร้อนจัดส่งความห่วงใยและส่งความคิดถึงไปถึงพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องนี้ด้วยนะคะและขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปติดตามชีวิตหลังจากที่เป็นสามัญชนธรรมดาของเจ้าชายองค์หนึ่งนะคะในราชวงศ์ฝั่งยุโรปที่หน้าตาแบบหล่อมากๆเคยติดโผอันดับเจ้าชายหล่อที่สุดในโลกมาแล้วตอนนี้พระองค์ก็ใช้ชีวิตนะคะเยี่ยงสามัญชนธรรมดาค่ะเราก็ต้องเรียกชื่อนะคะเป็นชื่อธรรมดาตอนนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะให้เรียกว่าเขาสำหรับอดีตเจ้าชายแห่งประเทศเดนมาร์กเขาคือเขานิโคลายแห่งมงเปอร์ซาปัจจุบันอายุ 25 ปีนะคะก็เป็นลูกชายของเจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์กสื่อต่างประเทศเนี่ยก็มักจะพูดถึงพระองค์นะคะก่อนหน้านั้นว่าเป็นราชวงศ์ที่ไม่เคยทำตามกฎแบบเคร่งครัดและล่าสุดนะก็มีภาพที่โพสต์ลง Instagram ขณะที่ไปเดินเล่นกับแฟนสาวที่ชื่อว่าเบนิเตอร์ทูสทรัปเธอก็เป็นนางแบบเหมือนกันคือไปเดินที่ร้านขายแผ่นเสียง แล้วก็เซลฟี่นะคะเลียนแบบปกอัลบั้ม Double Fantasy ของจอห์นเลนนอน สมาชิกของ The Beatles อันโด่งดังแต่ว่าเสียไปแล้วนะคะสำหรับจอห์นเลนนอนคนที่ร้องเพลง Imagine นั่นเองแล้วก็โยโกโอโนะซึ่งเป็นภรรยาของเขาชาวญี่ปุ่นที่เป็นจิตรกรและนิโคลายนะคะก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเจอหนึ่งอัลบั้มโปรดเลยครับคือแต่งตัวแบบชิลๆนะคะเลือกแผ่นเสียงในร้านแล้วก็เลือกแผ่นเสียงในร้านอีกภาพหนึ่งเนี่ยและส่วนอีกภาพหนึ่งก็โชว์ซีดีนะคะของวงโปรดด้วยรวมถึงภาพโรแมนติกก็คือภาพที่จูบกับเบเนดิกนะคะหลังแผ่น Double Fantasy ไปดูเรื่องราวชีวิตของเจ้าชายนิโคลายแห่งเดนมาร์กกันบ้างนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่เป็นหนึ่งในเจ้าชายที่ได้รับความนิยมแบบไปทั่วโลกเพราะว่ารูปร่างหน้าตาหล่อเหลาคือดังมากๆนั่นแหละมีสไตล์ที่โดดเด่นและเส้นทางชีวิตที่ผสมผสานระหว่างราชวงศ์กับวงการแฟชั่นได้อย่างลงตัวมากๆเขานิโคลายแห่งมงเปอร์ซานะคะมีชื่อเดิมคือเจ้าชายนิโคลายวิลเลียมอเล็กซานเดอร์เฟเดริกแห่งเดนมาร์กก็เป็นพระโอรสองค์โตในเจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์ก กับเคาน์เตสอเล็กซานดราแห่งเฟเดริกสเบิร์กซึ่งเป็นอดีตพระชายามีน้องชายแล้วก็น้องสาวร่วมบิดานะคะคือเคาน์เฟเดริกแห่งมงเปอร์ซาและก็เคาน์เฮนริกแห่งมงเปอร์ซาแล้วก็เคาน์เตสอาชินาแห่งมงเปอร์ซาตอนนี้เรียกได้ว่าทั้ง3ท่านนะคะก็ไม่ได้ดำรงฐานันดรศักดิ์นะคะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงอีกแล้วคือเป็นเพียงแค่เขานิโคลายเกิดวันที่ 28 สิงหาคมปี 2542 นะคะปัจจุบันอายุ 25 ปีฐานันดรเดิมก็เป็นเจ้าชายนะคะเป็นพระโอรสองค์โตในเจ้าชายโจอาคิมแห่งเดนมาร์กอย่างที่เราทราบกันนะคะแล้วก็เป็นพระราชนัดดาองค์แรกในสมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเรเตอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์กกับเจ้าชายเฮนริกแห่งเดนมาร์กในช่วงปี 2023 นะสมเด็จพระราชินีมาร์กาเรเธอร์ค่ะพระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะถอดตำแหน่งเจ้าชายเจ้าหญิงจากลูกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายโจอาคิมทั้ง 4 พระองค์ เพื่อให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตแบบประชาชนทั่วไป ก่อนที่พระองค์จะสละราชบัลลังก์ในช่วงเดือนมกราคมปี 2024 และปัจจุบันนิโคไลก็มีตำแหน่งเป็นเคานิโคไลแห่งมงโปซา คือโดยพระราชวงศ์ยุโรปเนี่ยมักจะใช้ตำแหน่งเขาเป็นเหมือนตำแหน่งกิตติมศักดิ์ค่ะเพื่อที่จะพระราชทานแก่สมาชิกในพระราชวงศ์โดยเฉพาะตำแหน่งกิตติมศักดิ์เนี่ยจะไม่มีอำนาจในการปกครอง และถึงแม้ว่าจะไม่มีฐานันดรศักดิ์อีกต่อไปนะคะแต่ว่านิโคไลก็ไม่ได้หยุดความเปล่งประกายแล้วก็เฉิดฉาย เขาก็ถูกแมวมองนะจากสกู๊ปโมเดลค่ะค้นพบในช่วงปี 2018 และได้เริ่มอยู่บนแคทวอล์กในครั้งแรก เดินให้กับแบรนด์หรูที่ชื่อว่า Burberry ที่ London Fashion Week หลังจากนั้นเขาก็ร่วมงานกับ Dior ด้วย ขึ้นปกนิตยสารนะคะ Euroman GQ Australia นะคะ และเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าชายแห่งแฟชั่น เรียนจบปริญญาโทเลยนะคะ สาขา Science in Merchandising จาก Copenhagen Business School ไปดูเรื่องราวของแฟนกันบ้างนะ แฟนก็แบบน่ารักมากๆ ก็ถือว่าเป็นคู่รักสายแฟชั่น โลกโซเชียลนี่ก็จับตามองสองคนนี้ นิโคไลในปัจจุบันนะเป็นทั้งนายแบบแล้วก็ fashionista ที่น่าจับตามองมากๆ แล้วเขาก็ได้รับการตอบรับจากแบรนด์แฟชั่นระดับโลกนะติดต่อร่วมงานแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว โฆษณานี่ก็เพียบ แล้วก็การใช้ชีวิตแบบสบายๆเหมือนวัยรุ่นทั่วไป และคบหากับนางแบบชาวเดนมาร์กที่ชื่อว่าเบเนดิกเตอร์ เป็นแฟนสาวที่พบกันขณะที่เรียนมหาวิทยาลัย ทั้งคู่คบกันตั้งแต่ช่วงปี 2018 แล้วก็จะแชร์โมเมนต์แบบน่ารักผ่านอินสตาแกรมไม่ว่าจะเป็นภาพเที่ยวทางตอนใต้ของฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์ หรือว่าจะเป็นภาพที่เบเนดิกเตอร์นะใส่ชุดเดรสซาตินสีชมพูม่วงริมทะเลในช่วงของวันคริสต์มาส ครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เธอก็เป็นสาวที่มีความสามารถ เธอร่วมดูแลธุรกิจครอบครัว ที่ชื่อว่าเบนิซี ครอบครัวของเธอนะคะทำธุรกิจผลิตผ้าไหมแฮนด์เมดและกระเป๋าลายทางแบบน่ารักน่ารัก เธอก็รักการขี่ม้าและการแข่งขันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางอีกด้วย ใน IG ของเธอ Instagram เต็มไปด้วยภาพแฟชั่นสวยๆจากแบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับแฟนสาวของนิโคไลขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของอดีตเจ้าชายนะคะที่หล่อที่สุดในโลกคนหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นสามัญชนธรรมดาแล้วนะคะ ใช้ชีวิตหลังจากที่พระราชินีนั้นถอดยศของเจ้าชายนิโคไลออก แล้วก็ให้เป็นเพียงสามัญชน ไม่ได้บอกว่าทำผิดทำอะไรนะคะ เขาเพียงแค่แบบเต็มใจที่จะถอดยศ แล้วพี่น้องก็ถอดยศออกหมดเลย ใช้ชีวิตแบบสบายๆเป็นสามัญชน อย่างมีความสุขขอทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนี้มีความสุขมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ